ครับ ก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC สายถอกทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็มาอัดฟางนะครับ ให้กับลูกตาลฟาร์มนะครับ ของแม่น้องตาลนะครับ อยู่ที่บ้านหนองตะเคียนนะครับ อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ก็คนขับคนเดิมครับ เสี่ยเป้นะครับ ปาปิยองกุ๊กกุ๊กนะครับ ใช้ลากนะครับ คูโบต้า L5018 นะครับ ในการลากเครื่องอัดฟางอินเตอร์ 440 ก็บรรยากาศดีนะครับ เป็นตาสีกันที่ยังนี่ ฟางแห้งครับ ขนาดก้อนฟางนะครับ ก็อยู่ที่เมตร 20 นะครับ ถ้าฟางแห้งๆ นะครับ ก็อยู่เมตร 30 ถึงเมตร 45 นะครับ เกือบเมตร 50 นะครับ ก็เครื่องอัดเขามันอัตโนมัตินะครับ ในการนี่เฮ็ดเชือกนะครับ ไม่ได้ปรับแต่งใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ ส่วนทางนู้นนะครับ ไกลๆ ทางพู้น นี่แหละ เครื่องอินเตอร์เหมือนกันนะครับ ก็อินเตอร์ 430 นะครับ บรรยากาศดีๆ นะครับ วันนี้รถไม่เสีย ช่างก็นั่งเล่นนะครับ <laughs> วันนี้รถเสียนะครับ ก็คนอัดฟางก็นั่งเล่นนะครับ ช่างก็ทำงาน ครับ เดี๋ยวดูระบบการอัดฟางใกล้ๆ นะครับ อีกครั้งนะครับของอินเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ไอ้กลไกนะครับ จะบ่แม่นโซ่นะครับ เหมือนของแมสซี่นะครับ มือใหม่นะครับ ควรเล่นนะครับ ระบบเพลานะครับ ในการมัดนะครับ พาไปดูก้อนฟางใกล้ๆ นะครับ ของเขาดีจริงๆ แน่นดีนะครับ ครับ เจ้าของนาครับ แม่น้องตาลนะครับ ลูกตาลฟาร์มนะครับ สนใจเข้าไปเบิ่งได้นะครับ ติดตามเพจของเพิ่นได้นะครับ หรือยูทูบนะครับ ลูกตาลฟาร์มนะครับ เพิ่นแบบมีงัวงามๆ ขายนำนะครับ หรือแบ่งปันสายพันธุ์นะครับ ก็เข้าไปติดตามนะครับ ไปรับชมได้นะครับ ลูกตาลฟาร์ม ตอนนี้นะครับ เพิ่นน่าจะตุนฟางไว้ประมาณ 1,000-2,000 ก้อนนะครับ เพื่อจะเอาไว้ให้งัวกินนะครับ ในช่วงที่บ่มีหญ้านะครับ ในฤดูแล้ง เดี๋ยวดูอีกรอบนะครับ นี่ครับ วิถีบ้านนอก ตัวเครื่องอินเตอร์นะครับ 440 นะครับ น่าจะกว้างกว่าอินเตอร์นะครับ 430 นะครับ ประมาณ 40 เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวหลังนะครับ ตัว 430 จะเป็นตัวรุ่นตัวพี่นะครับ จะเล็กกว่านะครับ โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับ คลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ